มีลูกเมื่อพร้อม แปดคุณแม่คนดังกว่าจะมีลูกได้เตรียมความพร้อมกันมานาน บางรายถึงขั้นยอมลดงานและพักงานในวงการบันเทิง เพื่อจะสวมบทบาทการเป็นคุณแม่อย่างเต็มที่ จุ๋ยวรัทยา ถือได้ว่าเป็นคู่ที่หลายคนเฝ้ารุ้นรอคอยกันมานานมากของคุณแม่จุ๋ยวรัทยา ที่ได้แต่งงานกันกับดีเจพุฒพุฒิชัย หลังแต่งงานทั้งสองก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะมีทายาทมาเติมเต็มคำว่าครอบครัว รอกันมานานถึง สาม ปี ในที่สุดก็ประกาศข่าวดีว่าได้ตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้ว หลังจากที่พยายามกันมานาน ทั้งสองเคยบอกด้วยว่าเป้าหมายของเราตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันคือการแต่งงาน เพราะเราสองคนชอบเด็กและอยากมีลูก แต่งปุ๊บก็กะว่าจะมีเลย ไม่อยากแก่แล้ววิ่งตามลูกมันไม่ไหว แต่แต่งไปก็ไม่มาสักที จนใจร้อนทำวิธีวิทยาศาสตร์ทำหลายรอบก็ไม่ติด จนได้รู้ว่าเกิดจากปัญหาสุขภาพของจุ๋ยเอง เคยร้องไห้เสียใจมากแล้วมาตั้งหลักใหม่ สุดท้ายวันที่รอคอยก็มาถึง ทั้งคู่ดีใจกันหนักมาก หลังจากนั้นจึงได้ให้กำเนิดน้องพีเจ เซเลบตัวน้อยขวัญใจพี่ป้าน้าอาออกมาลืมตาดูโลก จากการเลี้ยงดูของพ่อพุฒและแม่จุ๋ยทำให้รู้เลยว่ามีลูกเมื่อพร้อมเป็นยังไง พอทั้งคู่ต่างก็รักและเลี้ยงดูน้องพีเจมาอย่างดี ชมพู่อารยา เคยมีข่าวฮือฮากันไปแล้วสำหรับการเป็นตัวแม่ของชมพู่ ที่หลังจากการแต่งงานเป้าหมายในชีวิตของเธอคือการอยากมีลูก นอกจากเรื่องลูกนั้นก็ไม่ขออะไรอีกแล้วในชีวิต เพราะอยากมีลูกอยากเป็นแม่ แต่คนไม่เชื่อคิดว่าเรายังอยากทำงาน ซึ่งงานก็อยากทำแต่ลูกก็อยากมี เลยเปลี่ยนบริบทใหม่ เธอเคยเล่าว่าก่อนหน้านี้เคยเสียลูกไปในช่วงถ่ายซีรีส์ จนบางทีเก็บความเศร้าเอาไว้ไม่ได้ หลังจากนั้นมีละครละเริงไฟที่ถ่ายทำไปแล้ว แต่ขอถอนตัวออกเพราะอยากดูแลสุขภาพและเต็มที่กับการมีลูกมากกว่านี้ ในช่วงนั้นเราก็เลยไม่เห็นผลงานการแสดงของเธออีกเลย แต่ต่อมาก็ได้ให้กำเนิดลูกชายฝาแฝดอย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุ รวมถึงล่าสุดได้มีลูกสาวอีกคนอย่างน้องแอบิเกลแล้ว ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากเลยจริงๆมิวนิษฐากลายเป็นคุณแม่ลูกสองไปแล้วของนางเอกสาวมิวที่ช่วงหลังมานี้หลายๆคนจะเห็นว่าเธอไม่ได้รับงานละครหรือภาพยนตร์แล้วเพราะเจ้าตัวได้เปลี่ยนบทบาทตัวเองใหม่อย่างชัดเจน จากบทบาทของการเป็นนักแสดงสู่บทบาทการเป็นแม่อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเธอได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าอยากให้ลูกมีความสุขไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรหรืออยากเป็นอะไร อยากให้พื้นฐานของเขานั้นเป็นคนที่มีความสุขจิตใจดี ซึ่งหากได้ติดตามจะรู้เลยว่าบ้านนี้ support ลูกอย่างเต็มที่อีกทั้งล่าสุดกำลังจะมีลูกอีกคนด้วย รอชมความน่ารักอบอุ่นของบ้านนี้กันได้เลย ก้อยรัชวิน คนที่สองมาแล้วจ้าสำหรับนักแสดงสาวก้อยที่หลังจากถูกขอแต่งงานและได้เข้าประตูวิวาห์กับตุลอาทิวราหรือตุลบอดี้สแลมสาวก้อยก็ได้เตรียมความพร้อมเรื่องการมีลูกอย่างเต็มที่เพราะเจ้าตัวอยากมีมากจริงๆ หากได้ติดตามจากอินสตาแกรมของเธอจะเห็นได้ชัดเลยว่าคอยมารีวิวเรื่องการเป็นคุณแม่มือใหม่อยู่เสมอ อัปเดตให้เห็นกันอย่างชัดๆจนกระทั่งได้มีน้องทะเลเป็นลูกชายคนแรกและล่าสุดก็กลายเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วเพราะได้ให้กำเนิดน้องเวลาที่จะมามาแต่ไกลเลย ก้อยวลัยลักษณ์เป็นคู่ที่เฝ้ารุ้นรอคอยกันมานานถึง เก้า ปีสำหรับคู่รักสุดสวีทหวานก้อยวลัยลักษณ์และสามีอย่างโย่งอนุสรณ์หรือโย่งอาร์มแชร์ซึ่งคู่รักคู่นี้ก็ใช้ชีวิตแต่งงานแบบสามีภรรยากันมานานถึง เก้า ปีแล้ว แต่ยังไม่มีทายาทกันสักทีจนกระทั่งวันครบรอบแต่งงาน เก้า ปีทั้งสองได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าก้อยได้ตั้งครรภ์แล้วถือได้ว่าเป็นของขวัญครบรอบวันแต่งงานที่มีค่ามากเพราะความพยายามและตั้งใจที่อยากจะมีกันมานานทำให้เห็นโมเมนต์สุดประทับใจของบ้านนี้รับรู้ได้เลยว่าเลี้ยงน้องโอเชมาอย่างดีเป็นการรอคอยที่คุ้มค่ามาก แป้งอรจิรา เตรียมพักงานวงการอย่างจริงจังของนักแสดงสาวที่อยู่ในแวดวงวงการบันเทิงมานาน หลังจากได้มีลูกสาวแล้วต้องบอกเลยว่าชีวิตของเธอเปลี่ยนไปทันที อยากใช้ชีวิตการเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกให้อย่างเต็มที่ จึงขอพักงานในวงการอย่างไม่มีกำหนด เพื่อเตรียมความพร้อมในการพาน้องเลอาไปอยู่ต่างประเทศไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศด้วยกัน อยากให้ลูกสาวได้รับแต่สิ่งดีๆ นี่แหละคือความรักของแม่ที่มีให้ รถเมล์คนึงนิด มีลูกแล้วชีวิตเปลี่ยนไปอีกคนของสาวรถเมล์ที่หลังจากแต่งงานกันมาปีกว่า เธอก็อยากจะมีเจ้าเบบีมาเติมเต็มคำว่าครอบครัว จนกระทั่งได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้ว ประกาศในวันคล้ายวันเกิดคุณแม่ บอกเลยว่างานนี้ดีใจกันทั้งบ้านกันยกใหญ่ รวมถึงเธอเองนั้นก็ออกมาอัปเดตอาการต่างๆระหว่างตั้งครรภ์ว่าแพ้น้องหนักมากในขณะทำงาน และยังได้มารีวิวการเป็นคุณแม่มือใหม่อีกด้วย การมีลูกชายคนแรกอย่างน้องคิดทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปเลยจริงๆนาตาลีเจียรวนนท์ครอบครัวที่พร้อมต่อการมีลูกสุดๆก็คงไม่พ้นบ้านนี้ ที่ได้มีสามีอย่างพ่อฟุกเกิกพล ใครๆต่างก็รู้ว่าสองบ้านนี้ค่อนข้างมีฐานะกันพอสมควร หลังจากแต่งงานกันไปในช่วงที่ยังไม่มีทายาทสาวนาตาลีก็ยังรักและดูแลลูกชายของทางฟุกเกิกพลอีกด้วย อย่างน้องอาชิจนกระทั่งได้มีลูกสาวเป็นของตัวเอง ก็ยังไม่ทิ้งน้องอาชิไปไหน และยังเลี้ยงดูลูกสาวตัวเองได้อย่างเต็มที่อีกด้วย